สวัสดีครับผมดีเจบอมจ๊กมกนะครับและสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง JOKMOK TV นะครับเรามาดูกันนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นของใครผมไม่บอกเดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้าติ๋วกันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลศรีกะอ่างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าการที่คุณป้าอยู่ที่นี่นะครับในหัวข้อของโคกหนองนาแหมขอบอกเลยครับทุกผู้ชมครับเป็นอะไรที่ใช้คำที่แบบว่าบ้านๆแน่นอนเลยเดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้าติ๋วกันนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณป้าติ๋วกันนะครับ สวัสดีครับป้าติ๋ว
อ้าวสวัสด
สวัสดีครับผมเดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะคุณป้านะนี่ท่านผู้ชมฮะ
ี บอก เอาเชิญเชิญ
เรามาอยู่ตรงนี้กันนะ
มาไงไปยังไงกันเนี่ยวันนี้มาถึงสวนป้าเลย
อ๋อผม โอ้โหบอมขึ้นเครื่องบินเจ็ตมามั้งครับ
เหรอครับ อ๋อ อ้าว
<laughs> วันนี้ป้ามาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ตรงนี้ที่ป้าอยู่เนี่ยป้าทำเป็นทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชา
โอ
แล้วก็อยู่พอเพียง
้ อือฮึ
แล้วเขาก็มีไอ้คำว่าโมเดลของโคกหนองนาโมเดล
ครับ
2 ไร่คลายจนเราไม่ต้องกลัวว่า เราจะจนเพราะว่าศาสตร์พระราชาทำไว้ให้เราแล้วว่า
อ๋อ
2 ไร่คลายจน
อ๋อขายจนจริงๆและตรงนี้ที่เราอยู่คือศาลา
ค่ะ ค่ะและในเนื้อที่เนี่ย ตรง3 ไร่ ค่ะป้าทำเป็นศาลาและก็ปฏิบัติธรรมได้
ขอดูศาลาเลยได้ไหมครับข้างในป่ะ
เชิญเลยค่ะสโลแกนของป้าคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อือฮึ อ่าฮะ
ชาติก็คือแผ่นดินแผ่นดินที่เราเกิดที่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถึงจะมีน้อย
ครับ
เพียง5 ไร่เราก็แบ่งเป็น2 โซนโซนที่1 3 ไร่เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ปฏิบัติธรรม
อือฮึ
โซนที่2 2 ไร่แล้วก็ขุดเป็นทฤษฎีใหม่ตามพระราชาท่าน
โอเค
พระพุทธวิสิทธิพิชิตมารประธานพรนะคะ
ครับผม
องค์นี้เราก็ได้รับความเมตตาจาก บริษัทดอกบัวคู่ด็อกเตอร์
ครับผม
สุนันท์ เจ้าของบริษัทดอกบัวคู่
ครับผม
เป็นผู้เอามาให้ไว้เป็น
โอ้โห
ในสถานปฏิบัติธรรมของเราที่นี้นะคะ ศาลาหลังนี้ก็ กว้าง
แล้วก็สามารถ
13 คูณ 5
ก็คนที่มาพักที่นี่ก็สามารถมาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิสวดมนต์ที่นี่
จ้ะ
ตอนเช้าคุณป้าก็มีการเปิด สวดมนต์หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วก็มีสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น
อ๋อ
แล้วก็
มานั่งได้มีสมาธินะ
ค่ะ
แล้วได้มีสติในการที่ได้เห็นคุณป้ามาทำการสวดมนต์พร้อมกันด้วยที่นี่
ค่ะ
นะครับดีมากๆเลยนะตรงนี้คือจุดหนึ่งแล้วที่คุณป้าอยากจะให้มา
ค่ะ จุดนี้ผู้ที่ว่า มาพักผ่อนในบริเวณ3 ไร่นี้เนี่ย รอบๆศาลาเราก็จะมีเป็น ซุ้มไม้ไผ่เขาเรียกว่าซุ้มนอนไม้ไผ่อยู่7 หลัง
โอ้โห
แล้วก็
ซุ้มนอนมีทั้งหมดกี่ซุ้มครับ
7หลังค่ะ
7ซุ้ม
ที่ทางด้านหน้าของศาลาเนี่ย
อือฮึ
เราก็ให้กางเต็นท์ได้ฮะ
ครับผม
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็มีลานให้เดินจงกรมได้หรือว่าผู้ที่จะ
เดินจงกรมได้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วผู้ที่จะ มา พักแบบไม่ต้องปฏิบัติหมายถึงว่าฉันไม่ชอบสวดมนต์แยกกางเต็นท์หรือว่าจะมาทำกับข้าวกินกันหรืออะไรก็เชิญได้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำไว้ให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง
ห้องน้ำนี่จะมีสักกี่ห้องครับผม จำได้ไหมฮะ
ห้องน้ำด้านหน้าเราก็มี2ด้านหลังเราก็มี2แล้วเราก็มีสระ
อ๋อ
ไว้ ดูมีปลา
เป็นสระที่ เลี้ยงปลาให้อาหารปลา
ค่ะตรงเนี้ย
และอาหารปลาคุณป้าเขามีขายในนี้ไหมหรือว่าเราต้องซื้อจากข้างนอกมา
คุณก็เอามา
เป็นขนมปังไหมฮะ
ก็แล้วแต่ว่า
อ่าฮะ
จะเป็นเม็ดอาหารปลาก็ได้
อือฮึ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มาผมอยากจะให้คุณป้าพาไปดู ซุ้มกลางเต็นท์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคไป ไปดูซุ้มกลางเต็นท์กัน ป้าลองให้จบลองให้จบ
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครล้มลงจับมือกันขึ้นมา
โอ้โหเหมือนมากับแฟน
ป้าจะพาบอมดูนะ
ครับผม
นี่นะตรงนี้นะที่ว่าป้าทำไว้ให้สำหรับ
อ่ะฮะ
กางเต็นท์นะ
ครับผมอ๋อตรงนี้นะครับนะ
ครับตามต้นไม้กางเต็นท์กันได้เนี่ยบริเวณกางเต็นท์
อ๋อซึ่งตรงเนี้ยป้าอยากให้ทุกคนมากางเต็นท์กันโดยที่วันนี้เขาบอกเลยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งยังไม่ค่อยมีใครรู้นะครับคุณป้านะ
อ่า
ยังไม่มีใครรู้เลย
อ่า
นะฮะนี่คือการกางเต็นท์พื้นที่น่าจะได้ประมาณสัก
1 ไร่
เป็น10 เต็นท์เลยนะ
อ่าค่ะ
และเต็นท์หนึ่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับคุณป้า
ถ้าจะบริจาคคนละ99ป้าก็เต็มใจ
เลขสวยไหม 99ให้พวกค่าไฟเขา
จ้ะจ้ะ
นะพวกที่แบบว่าคนมาทำมาดูแล
คุณก็แค่ว่าถ้า99บาทคุณจะบริจาคไว้ให้คนที่เขาจะมาคอยตัดหญ้าคอยล้าง ทำความสะอาดล้างห้องน้ำหรืออะไรกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ
พูดถึงสายไฟบอมเนี่ยจะมี
ค่ะ ค่ะ
หม้อหุงข้าวเล็กๆซึ่งต้องใช้ไฟป้าทำไงมีสายไฟโยงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีเดี๋ยวป้าก็ติดไฟไว้ให้เป็นเสาไฟอันนั้นก็มีเสาไฟแล้วก็ห้องน้ำ
อ่าฮะ อ๋อมีห้องน้ำ2ห้องตรงนั้นด้วยโอ้ยไปดู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่ก็คือห้องน้ำที่สำหรับท่านใดที่
ค่ะ ที่ตรงที่กางเต็นท์ค่ะตรงที่กางเต็นท์นี่
ตรงนี้กางเต็นท์กว้างเลยนู่นก็ห้องน้ำมีติดตรงนี้เลย นะฮะพื้นที่กว้างครับผมแล้วก็พื้นดินนะฮะก็เป็นดินที่แบบว่าดินแห้งๆนะเหนียวๆ
แล้วก็มี ปลั๊กไฟ เป็นดินทรายค่ะ
มี เป็นใบไม้เป็นดินทราย
ที่นี่เป็นดินทรายเราอยู่กับธรรมชาติเลยเรากลาง
นะ เขาสามารถปักหมุดได้
เราก็แค่เอาพลาสติกปู เป็นดินทราย
ดินทรายท่านผู้ชม
ดินทรายจอดรถได้
ซึ่ง คนที่มา กางเต็นท์เนี่ยจะชอบดินทรายเพราะว่า
ดินทรายค่ะ
เวลาเราปักหมุดเนี่ย
ค่ะ
ให้ตึงกับเต็นท์เนี่ย
ที่นี่เป็นดินทราย
จะดีมาก
แล้วปรับไว้เนี่ยดินทราย
ครับผมโอ้นี่คือนะสถานที่กางเต็นท์
ค่ะ เราต้องการให้คนที่เขาไว้ ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่เขาใหญ่ก็ห่างจากนี่แค่19 กิโล
ครับผม
แต่ว่ามันอันตราย
อันตรายยังไง
แต่เราอยู่ช้างไงคะ
อ๋อช้าง
เธอโทรเท่าช้างไหมเนี่ย
อย่าพูดเสียงดังไป
เหรอ
เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นได้ยิน
นี่ บอมมันอย่างนี้นะ อ้าว เขาใหญ่อยู่นั่น
ครับผม
ไม่ห่างจากเรานะ
ครับ
แต่อากาศตรงนี้มันมาจากเขาใหญ่
อ๋อนี่คือเขาใหญ่เขาใหญ่นู่น
อัน ใช่
กล้องแพนไปครับนะฮะ
ค่ะ
นู่นเขาใหญ่ที่ธงเหลืองนะครับที่ธงเหลืองอยู่นั่นนะครับผม
ค่ะ
นะครับผมโอ้โห
ค่ะ และอากาศมันมาจากเขาใหญ่อยู่ตรงนี้จะเย็นทั้งวันนะคือไม่มีคนมาพลุกพล่านอยู่เป็นโลกส่วนตัวถ้าเธอมานะเธอมากางเต็นท์นี่เป็นโลกส่วนตัวเลย
เย็นเย็นเย็น ครับ ส่วนตัวจริงๆทางเข้ามา
อ๋ออยู่หลังอบต.ศรีกะอางค่ะ
นิดนึง หลังอบต.เลย
ค่ะศรีกะอางนะคะตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนา
ครับผม ฮะ
จังหวัดนครนายก
ทางเข้าจาก ข้างนอกมา
ทางเข้าก็ตรงปากซอยเนี่ยใกล้ๆกับศรีกะอางเนี่ยนะอบต.ศรีกะอางก็จะมีร้าน เบิ้มหมูกระทะ
ร้านโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสั่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
สั่งหมูกระทะมาได้ผมไปหลายเต็นท์แล้วเขามีสั่งหมูกระทะด้วย
ใช่ ค่ะ สั่งหมูกระทะได้ค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
เบิ้ม เขาขาย 150
ป้าจำได้ไหม 150
ค่ะ
อุ้ยถูกมากผมไปเจอราคามากกว่านี้
หรือ
ผมไปเจอราคาแล้วเขาส่งมาได้ด้วยใช่ไหมครับ
อุ้ยเรื่องราคาป้าจำไม่แม่นนะเดี๋ยวผิดราคา
จำไม่แม่นนะเอารอดูนะฮะรอที่ท่านจะมาเพราะว่าที่นี่เพิ่งเปิดนะครับและยังไม่มีคนเข้ามาไฮไลท์สุดๆที่บอมแบบว่าอยากจะมากลางตรงไหนรู้ไหม
ก็ ตรงไหนอะ
ไปให้อาหารปลาสักครู่เดี๋ยวเราไปดูนะฮะที่มีสระนะฮะกว้างๆแล้วให้อาหารปลากันและอาหารปลาตรงนี้อยู่ที่นี่รอสักครู่ครับ
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ You're welcome นะฮะสำหรับ
ค่ะ
โคกหนองนาของเรานะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสุขกายสบายใจ
โอ้โหนะ
ค่ะเอาเราจะไปกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปนะทำการไปที่
เดี๋ยวก่อน
นะสระน้ำกันนะฮะ เนี่ยอยู่ทางขวามือเนี่ยป้ามีอะไรอ่ะ
นี่แหละค่ะกำลังขุดโคกหนองนาโมเดล
นี่อะไร อ๋อ
ทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชา2 ไร่คลายจน
โอ้โห
เราจะไม่มีความจน เราอยู่ประเทศไทยเราไม่มีความจนเพราะเรามีพระราชาให้ศาสตร์เราไว้
อ๋ออยู่อย่างพอเพียงเนาะ
ว่าเรา จะอยู่อย่างพอเพียงปลูกที่กินกินที่ปลูก เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำโอ้วลีสุดยอดเลยครับผมนะฮะและตรงนี้เดี๋ยวถ้าใกล้เสร็จเมื่อไหร่ผมจะมา
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ที่เราเอาไว้เลี้ยงปลา
ครับผม
ท่านให้ในน้ำมีปลา แล้วก็
ในนามีข้าว
เอาปล่อยป้าต่างคนต่างเดินเพราะว่ามือจะได้เป็นอิสระ
ปล่อยนะ โอ้โห โอ้โห
ค่ะ
ผมกลัวจะล่วงไม่ใช่หรอก
เหรอฮะ
นี่
ถ้าล่วงไปก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไมครับ
จะได้เป็นปลาพยูนไง
ช่อง ช่องผมดังเลยล่ะพาคุณป้าล่วงนี่ก็คือสระน้ำที่โอ้ยทำไมเขียวเงี้ยป้าทำไมเป็นสีเขียวครับช่วยบรรยายนิดนึง
ค่ะ คือน้ำธรรมชาติที่มันมาจากใต้
ที่น้ำสีเขียว
ทางน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาด
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เราก็ทำกายภาพบำบัดนะคะ
ครับ
เรา
ยังไงนั่งยิ้ม อ๋อ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีทำกายภาพบำบัดแล้วเราก็ เหวี่ยงเท้าตีน้ำทำให้หัวเข่าทำให้
หัว อ่ะฮะ
น่องทำให้ขาแข็งแรง
อ๋อครับผม
อันนี้จะทำให้ขาเราแข็งแรง
อ๋อ ลงได้อะไรได้เล่นได้หมด
ใช่ถ้าเราอยากจะ
อ๋อ
เห็นไหมมาแล้ว
เฮ้ยป้านี่ปลาตัวเล็กๆมานี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิลค่ะ
อ๋อนี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ
นี่
นี่เราจะมานวดเท้ากันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อเขาจะมาตอดเขามาตอด
สปา อันนี้เราเป็นสปา
ป้า
บำบัดสปาบำบัด
สำหรับ สปาบำบัด
ครับ
มันมีหลายประเทศนะ
จ้ะ
ญี่ปุ่นก็มีนครนายกมาแล้วตอนนี้
อ่ะ
นี่ไงที่นี่ไง
จ้ะที่นี่ที่แรก
เนี่ย ที่แรก
ที่แรกเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงเขามาตอดนี่ไง
ค่ะนี่ไงเห็นไหมคะ
โอ้นี่อาหารปลาให้เขาเข้าแล้ว
นี่ ค่ะ
นะฮะเนี่ย
ต้องบิดเล็กๆอย่างนี้
เล็กๆนี่อ่ะ
ไม่ใช่เธออันใหญ่ที่จ๊ะ
เอาไม่ อ่ะใหญ่ไปเหรอ
ปลามันปากเล็กนิดเดียวเธอจ๋าเธอบิดเล็กๆเล็กๆสิ
<laughs> บีบเล็กๆอ่ะ
จ้ะ กันมาจ้ามานั่นมาแล้วแม่มันมาแล้วนะตัวแม่ตัวแม่
เดี๋ยวป้าบอมถามนิดนึง แม่มาแล้ว นี่ป้าคือถ้าเรา
นั่นคือตัวแม่จ๋า
มากางเต็นท์เนี่ย
จ้ะ
แล้ววัยรุ่นอย่างบอมเนี่ยจะกระโดดลงน้ำเนี่ยได้ไหมอ่ะ
ได้
ลงได้ด้วย
ได้ด้วย
ถ้าไม่กลัวปลาตอดก่อน
เขาโอ้ยเขาหนีเราเพราะเราตัวใหญ่กับเขา
เหรอครับนี่โหแบบว่า
จ้ะ
ลงน้ำเล่นน้ำได้ป้าไม่ว่า
จ้ะ
ไฮไลท์นะตรงนี้ไฮไลท์ก็คือเรามาให้อาหารปลาเล็กๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าอุ้ยอีกปีหนึ่งผมว่าเบ้อเร่อแน่เลยอ่ะ
เห็นไหมฮะนั่นน่ะ ปลา จ้ะ
สุดยอดจริง
อยู่มาแล้วอยากให้อยู่แบบมีความสุขมามีความสุขอ่ะ มีความสุขร่วมกัน
จริงนะ
แบ่งปันความสุขที่นี่คือแบ่งปันความสุข
โอ้ยเมื่อกี้มันตอดนะป้าโอ้ย
แหมเธอก็ชอบหลอกเขา
ปลาดุกอ่ะ
ฮะ
ปลาดุก <laughs> ล้อเล่น <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวพวกไม่กล้ามา
ตกใจหมดเลย
ปลา
ป้าอยากเข้ากล้องมึงอะเข้าได้ป่ะ
โอ้นี่ครับเต็มเลยครับป้าเพราะมุมกว้างมาก
อ้าวเหรอ อ๋อนี่ กำลังถ่ายป้าแล้วเหรอ
โอ้โหถ่ายแต่เริ่มต้นเลยครับ
เอาแล้วเธอพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
โอ้ผมไม่บอกหรอกเป็นความลับเดี๋ยวไปตัดเอาเนื้อออก <laughs> น้ำไทยสวัสดีครับคุณป้าครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาที่โคกหนองนาที่ กำลังจะถ่ายทำอยู่เขาเรียกว่าเป็นการไถกันแบบสดๆเลยภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นการต้อนรับยินดีต้อนรับแม่สวยงามป้า
ค่ะ
นะฮะเราซูมเข้าไปแน่ แน่โอ้โห นี่ครับ นี่คุณป้า อันนี้ป้ายคุณป้านี่คิดเองเลยทำเองเลย
ค่ะ
นะฮะที่เราจะทำตรงนี้คืออะไรบ้างครับ
เรา ค่ะตรงนี้เป็น เนื้อที่2 ไร่นะคะ เราออกแบบทำเป็นโคกหนองนาโมเดล2 ไร่อยู่พอเพียงตามศาสตร์พระราชา
ครับผม
แล้วก็ บริษัทของคุณ โชคปัญญาเป็นผู้ มาขุดให้นะคะ
โอ้โห เขามาขุดให้ฟรี ใช่ไหมป้าเขามาขุดให้ฟรี
ค่ะ เราคิดราคาเป็นกันเองค่ะค่ะเพราะว่ามันต้องมีค่าน้ำมันเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
รถก็มีค่าสึกหรอเนาะมันต้องมีค่าใช้จ่ายของการสึกหรอคุณปัญญา เนี่ยก็จะคิดราคากันเองถ้าผู้ที่สนใจนะผู้ที่สนใจที่จะขุด2 ไร่พอเพียงเนี่ย แล้วก็ออกแบบอย่างที่ ของป้าเนี่ยง่ายๆ
นี่คือพื้นที่ตรงนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่
ค่ะ
นะคุณป้ามีนะฮะการที่จะทำเป็นโมเดลขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
อะไรบ้าง
ก็จะมีปลูกผักปลูก ต้นไม้พอเพียงนั่นแหละ พวกเศรษฐกิจ
ต้นไม้พอเพียง
ครับผม
นะฮะเป็นต้นไม้พอเพียง
ครับผม
และอะไรบ้างครับผม
ที่เราทำตามศาสตร์พระราชาก็คือปลูกต้นไม้3 ระดับนะคะ3 ระดับก็เป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้ใช้สอยเป็นไม้กิน แล้วก็ไอ้โคกหนองนาที่เราขุดเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยเพื่อจะได้มีน้ำใช้กักน้ำเวลาฝนตกมาฝนทุกเม็ดเราก็เก็บเอาไว้ในพื้นที่ ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ปลูกที่กินกินที่ปลูก
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบว่าแบบตรงเนี้ย2
แล้ว
ไร่เนี่ยหรือว่าคุณจะย่อเป็น1 ไร่ก็ได้
อ่าฮะ แล้วเนี่ยป้าเนี่ยเป็นโมเดลนี่คือที่พักเหรอครับว่าเป็นที่ปลูกของอะไรยังไง
นี่ ไอ้โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะที่2
ขอความชัดเจนครับ
ไร่คลายจนเนี่ยที่ว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา ก็คือเรามีปลูกที่อยู่อาศัยอาหารการกิน
อาหารการกินที่ปลูกอาศัย
ใช
ตรง่นี้ และคำว่าโคกหนองมาโคกหนองนา
เลี้ยงปลา โคกก็เราที่เราขุดขึ้นไปเนี่ยเดิมเนี่ยที่ตรงนี้มันเป็นที่ท้องนา
มา อ่า ครับผม
เราก็ขุดนาขึ้นให้มันเป็นโคกแล้วก็เป็นหนอง เห็นหนองไหมฮะที่เลี้ยวไปเลี้ยวมาคลองไส้ไก่แล้วเราก็มีสระน้ำที่เราเห็นอยู่นั่นนะ
ครับผม
นี่อันนี้ค่ะแบบที่เราออกมาที่คุณ สมบูรณ์เป็นคนมาขุด
สมบูรณ์ออกแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะ
ออกแบบให้ด้วยแล้วก็ขุดให้ด้วย ราคาเป็นกันเองถ้าใครอยากจะใช้ บริการ ก็ติดต่อมาได้นะคะเบอร์โทรศัพท์
ครับ089 541
541
3903ครับ
นครนายกนะครับ
3903ครับ
นะฮะ
นครนายก
อยู่ ที่บ้านนาค่ะคุณสมบูรณ์ก็อยู่ที่บ้านนานครนายก
อ่าฮะ โอเค
ค่ะ
นะครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ถามเลยว่าคุณป้าเนี่ยจะปลูกต้นไม้อะไรบ้าง
ก็ปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างค่ะ
ครับผม
สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็อยู่ใต้ดินเราเอาตู้เย็นไว้ใต้ดินค่ะ
และคำว่าโมเดล
โมเดลก็คือแบบที่ออกมาเนี่ยค่ะแบบที่ออกแล้วก็ขุดแล้วนะคะนี่คือโมเดล
และที่เป็นสีเขียวๆน่าอะไรครับผม
อ๋อตรงนี้เราปลูกทุเรียนค่ะตอนนี้เราใช้สแลมคุมทุเรียนไว้ใครอยากจะมาอยู่เรียนรู้มาช่วยกันดูว่าจะปลูกกันยังไงจะอย่างไรก็เชิญมาได้ค่ะ
อ๋อ สามารถที่จะเอาทุเรียนกลับบ้านได้ไหม
ก็ให้มันออกลูกซะก่อนแล้วให้
<laughs>
ของชุดนี้แข็งขันแล้วก็ซื่อสัตย์รับผิดชอบดี
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานคุณป้า สุดท้ายนี้คุณป้าอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าอย่างไรกับการอยู่พอเพียงครับ
ก็ผู้ที่ว่า ตอนนี้โควิดมันเข้ามาทุกคนก็ บางคนที่ถูกตกงานบริษัทปิด สนามบินปิด ถ้าคุณมีเนื้อที่เพียงเล็กน้อยคุณก็ทำได้และคุณก็ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไปติดโควิดใน market คุณก็มาสร้าง market ของตัวคุณเอง หรือว่าคุณไม่มีที่คุณจะมาอยู่กับป้าก็ได้มาทำตรงนี้
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาก็มา
แล้วคุณได้ค่าแรงด้วยนะและคุณได้เรียนรู้ด้วยและคุณได้ทำด้วยตัวคุณเอง และคุณก็ อยากจะมาแบ่งปันแบ่งที่ป้าสักคนหนึ่ง50 ตารางวาคนละ100 ตารางวาก็มาได้เลย
ยินดียินดีที่จะให้
เราแบ่งปันให้ค่ะเราแบ่งปันให้ยินดี
นะครับผมนะฮะใครที่สนใจอยากจะมา
ค่ะ คุณที่มีจิตตั้งมั่นที่จะทำจริงๆและคุณก็ได้ อยู่มีที่อยู่มีที่กินแล้วคุณก็ ขาย เหลือกินเหลือใช้เหลือแบ่งปันเหลือทำบุญแล้วก็ขาย ค่ะ
ใครที่อยากจะหามาเบอร์โทรเบอร์อะไรครับผม ครับผม
064-805-9545 ค่ะป้าติ๋ว
ติดต่อป้าติ๋วนะครับผมนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับนะใครที่สนใจก็ติดต่อป้าติ๋วโดยตรงได้เลยนะครับ
จ้ะ
นะฮะก็ขอบคุณมากจากช่องจ๊กมกทีวีขอฝากคุณป้าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
ค่ะ กด Subscribe
ไหนคุณป้าพูดดิอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
จากช่องจ๊กมกทีวี
จากช่องจ๊กมกทีวี
ขอบคุณมากครับ โอเค โอ้ยมาเจ้าแรกด้วย โอ้โห มาแล้วฮะมาเจ้าแรก ไปแล้ว มา หัวละ99เอง ไปแล้วครับนอนแล้ว
กดติดตามกดติดตามกดติดตาม